ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จากคลิปที่แล้วริมุรุได้ขอให้ลูมินัสบอกวิธีบั่นทอนความสามารถของความต้านทานพิษ ดูเหมือนว่าคุณราฟาเอลราชันแห่งภูมิปัญญาจะอยากบ่นอะไรสักอย่าง แต่ริมุรุไม่ได้สนใจและลองใช้แล้วลองลดความต้านทานพิษของตัวเองตามที่เธอบอก และเขาก็สัมผัสได้ถึงความมึนเมาได้ในทันที มาแล้ว มาแล้ว มันเริ่มแล้วครับ นี่คือสัมผัสที่เรียกว่าความเมา ต่อมาเวลาเลยหัวเราะและพูดกับริมุรุว่าเย้ฮ่าฮ่าริมุรุเอ๋ย เรื่องแค่นั้นก็ทำไม่ได้หรือไง ข้าน่ะบรรลุเคล็ดวิชานั่นไปได้ตั้งนานแล้ว คุณเวลล่าโอ้อวด ไม่รู้หรอกนะว่าไปฝึกมาจากไหน แต่ดูเหมือนว่าเขาจะมาแอบไปเรียบร้อยแล้ว แล้วริมุรุเลยพูดว่าเอาล่ะ ฉันจะดื่มเหล้าอีก ส่วนลูมินัสก็ว่าข้าก็จะเอาด้วย เจ้าพวกเกินเยียวยาเอ้ยข้าจะร่วมวงดื่มด้วยเป็นเอาบุญแล้วกัน ลูมินัสร่วมวงด้วยท่าทางทะนงตนงานฉลองจึงคึกคืนขึ้น แล้วชูนะเลยพูดกับริมุรุว่าแหมท่านริมุรุนี่แล้วก็ ชูนะว่าเธอทำท่าทางเอื่อมละอาเล็กน้อยแม้จะยิ้มเกลื่อนแต่ก็ยังรินเหล้าให้ริมุรุ ด้วยเหตุนี้ริมุรุจะขอวางพิธีรีตองเอาไว้ก่อน สุราหลากหลายชนิดถูกเตรียมเอาไว้พร้อม น้ำแข็งที่ถูกเตรียมไว้อย่างเหลือเฟือ แล้วก็น้ำเปล่า แน่นอนว่าพวกริมุรุได้เตรียมน้ำหวานและชาไว้ เสิร์ฟพันสำหรับคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ คุณฮารุนะรินเหล้าให้เวโดล่า ส่วนลุอิก็รินให้ลูมินัส ตอนนี้เบนิมารุชิออนและโซเอ กับสามทหารเสือทั้งสองคน และพวกระดับสูงของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่นำโดยอาโนตกำลังท้าดวลเหล้ากัน ถึงตอนแรกพวกเหล่าอัศวินจะทำตัวเก่งๆ แต่เมื่อพวกอาโนตที่เป็นหัวหน้าหน่วยเริ่มดวลเหล้าก็คลายความตึงเครียดและมีท่าทางผ่อนคลายขึ้น เริ่มมีคนคุยกับริกุโดอย่างสนุกสนาน และคนที่ขอพวกผู้หญิงที่ดูแลพวกอาหารให้เต็มที่ หนึ่งในนั้นมีคนที่เกิดความสนใจในสิ่งที่เหล้าอสูรทานอยู่ขึ้นมา แล้วเอ่ยว่าอยากลองกินดู ถ้าจำไม่ผิดเขาชื่อควีดหรือเปล่านะ เขาเป็นหัวหน้าหน่วยของอัศวินศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันกับอาโนตและเป็นหนึ่งใน10มหานักบุญ ดูท่าทางเป็นคนดีกว่าที่คิดแฮะริมุรุก็คิดแบบนั้น การสนใจในสิ่งที่อีกฝ่ายกินอยู่คือก้าวแรกของการเข้าใจคนคนนั้น เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย แต่ว่าไอ้นั่นมันถ้าจำไม่ผิดริมุรุครุ่นคิดด้วยสมองที่เริ่มมึน มันคือข้าวสีดำ มันเติบโตจากการนำพืชประเภทข้าว ไปปลูกด้วยน้ำแกนเวท น้ำความเข้มข้นแกนเวทสูงที่อยู่ในถ้ำปิดผนึก ริมุรุนึกขึ้นมาได้เลยทดลองดู ปรากฏว่าได้ข้าวสีดำสนิท ราวกับผสมน้ำหมึก ความคิดฝังอยู่ในหัวคือ ถ้าบอกว่าข้าวคือหมายถึงข้าวสีขาว แม้ข้าวนี่จะดูไม่น่ากินแต่รสชาตินั้นกลับไม่ธรรมดานับว่าอร่อยไม่เบาหลังจากที่มันมีคุณค่าทางโภชนาการสูงจนน่าตกใจจึงตั้งชื่อว่าข้าวเวทสีนินและเพิ่มไปในไร้การผลิตตอนนี้มันถึงขนาดเป็นอาหารหลักของประเทศริบุรุแล้วแต่ถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันจะมีปัญหาสำคัญอยู่ พอนึกขึ้นได้ริบุรุเลยตะโกนว่าเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นั่นมันเป็นพิษต่อมนุษย์นะ ริบุรุรีบตะโกนจนส่างเมาทว่าเสียงตะโกนของริบุรุถูกลบมิดด้วยเสียงร้องลั่นของฟีดนะนี่มันพลังเวทกำลังฟื้นตัวก่อนที่ริบุรุจะทันห้ามฟีดก็ชิมเข้าไปคำหนึ่งแล้วสิ่งที่เขาโพ้งออกมาจากปากเป็นอันดับแรกคือบทคำพูดเมื่อครู่ แล้วริบุรุเลยถามเขาไปว่านี่ที่สำคัญกว่านั้นร่างกายไม่เป็นอะไรนะรู้สึกไม่สบายหรือเปล่า ถ้าผู้อ่อนแอดูดซึมซับแกนเวทเข้าไปในปริมาณมากจะเกิดผลกระทบต่อร่างกายเนื่องจากข้าวสีนินนี้มีแกนเวทอยู่มากพอสมควร ดังนั้นหากเป็นคนที่เลเวลต่ำระดับหนึ่งแล้วมันก็จะเป็นพิษแต่ถึงอย่างนั้นมันก็อาจจะเป็นยาหรืออาหารเป็นหลักได้ขึ้นอยู่กับปริมาณ หากเป็นคนที่อยู่ที่นี่คงไร้ปัญหาแต่พวกริบุรุยังไม่เคยทดลองเลยว่ามนุษย์จะกินเข้าไปแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่าการทดลองกับมนุษย์นั้นใช้ว่าจะทำกันได้ง่ายๆทว่าปฏิกิริยาของฟีดในตอนนี้แตกต่างกับที่ริบุรุคาดไว้ ริบุรุเคยคิดว่ามันอาจจะเป็นพิษต่อมนุษย์ แต่อาจจะเป็นยาสำหรับมนุษย์ที่มีพลังเวทระดับหนึ่งละมั้ง
คำตอบยืนยันสรรพคุณฟื้นฟูพลังเวทของปัจเจกนาม คริสคาดว่าหากเป็นผู้มี ต้านทาน ต่อแก่นเวทจะถูกเปลี่ยนเป็นอาการแพ้
อ๋ออย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วจะว่าไปอาจเพราะว่าพลังเวทเกือบหมดจากการสู้ศึกอย่างสุดกำลังก็เลยให้เห็นผลชัดเจนกว่าปกติก็ได้พอริบุรุคิดแบบนั้นเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์คนอื่นๆก็เริ่มอยากได้ข้าวสีนินบ้าง พลังจากการเมาช่างน่ากลัวนักไม่มีใครเลยที่ดูเกรงกลัวช่วยไม่ได้ให้เตรียมข้าวสำหรับทุกคนแล้วกันมินาตะอาจจะรู้สึกแบบเดียวกันกับริบุรุเธอเลยขมวดคิ้วจ้องสีดำนั่น ถึงกระนั้นเธอก็ไม่บ่นแล้วซดข้าวแช่น้ำชาที่ใช้ข้าวสีนินเราเตรียมข้าวปั่นไว้สำหรับคนที่กินข้าว แช่น้ำชาแล้วยังไม่พอเมนูนี้ก็เป็นเสียงตอบรับที่ดีเช่นเดียวกัน เผลอแป๊บเดียวจานใหม่ก็ถูกขนมาแล้วทั้งที่ริบุรุอุตส่าห์เตรียมข้าวขาวของตัวเองไว้โดยเฉพาะแท้ๆนึกไม่ถึงเลยว่าข้าวสีนินจะได้รับความนิยมมากกว่าแต่ก็นะปัญหาสีข้าวมันเป็นมุมมองส่วนตัวของริมุรุเสียด้วยแถมรสชาติมันอร่อยใช้ได้หากเป็นคนที่เคยเห็นมันครั้งแรกคงยอมรับมันได้ง่ายๆกระมัง ด้วยเหตุนี้พวกริมุรุจึงได้ประจักษ์กับผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดจากข้าวสีนินทุกคนต่างปลื้มใจกับทั้งอาหารและสุราคงคาดหวังได้ว่าการโฆษณาประเทศนี้คงได้ผล เหนือสิ่งอื่นใดจากงานฉลองครั้งนี้ริมุรุได้เห็นภาพของเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์พูดคุยกันอยู่ตรงหน้าเต็มไปหมดชิออนเองก็เริ่มแข่งขันงัดข้อกับเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์3คนดูเหมือนว่าเธอจะชนะขาดลอยแต่ก็มีรอยยิ้มบนใบหน้าของเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์เป็นแนวโน้มที่ดีกว่าที่คาดคิดไว้เสียอีก จึงอาจจะเป็นเพราะเหล้าก็เถอะ ถ้าภาพที่เห็นนี่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ทั้งสองฝ่ายก็คงจะเป็นมิตรกันได้เร็วขึ้น กินอาหารอร่อยๆใช้เวลาอย่างสนุกสนาน พยายามทำงานของตัวเองเพื่อเป้าหมายนั้น การปกป้องภาพเช่นนี้ ต่อไปคงจะเป็นงานของริมุรุกามัง นี่คือช่วงเวลาที่ริมุรุตัดสินใจเรื่องนี้อีกครั้ง และในขณะเดียวกัน เวลาล่าได้พูดขึ้นมาว่ามัวทำอะไรอยู่ฮึริมุรุเอ๋ย เอาเป็นว่าข้าจะรินให้เอง ดื่มเข้าไปเยอะๆเลย ต่อด้วยลูมินัส ถูกต้องข้าก็อุตส่าห์ร่วมวงด้วยแล้ว มาสนุกกันให้หนำใจกันดีกว่า พอได้ยินทั้งสองคนพูดเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่าเดี๋ยวสิเวลาล่าลูมินัสก็ด้วย เดิมทีเธอเป็นแวมไพร์ไม่ใช่เรื่องไงทำไมถึงต้องมากินข้าวกับเหล้า พอลูมินัสได้ยินคำถามนี้เธอได้ตอบกลับมาว่า เจ้าคนเขาหากเป็นผู้อยู่ในระดับสูงแล้วจะดูดซึมซับพลังงานจากอาหารปกติได้ ที่สำคัญกว่านั้น จงรีบมาซดเหล้าให้หมดเสียสิ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่า ก็บอกแล้วไงว่าเรื่องนั้นกับเรื่องนี้มันคนละเรื่องกัน ไม่แน่ว่าพวกเขาคงไม่ได้ฟังที่พูดแล้ว ริมุรุถูกคนเมาแล้วผ่านทั้งสองคนเขย่า แล้วการตัดสินใจของริมุรุที่อุตส่าห์เกิดขึ้นมาก็ลอยหายไป และเขาพูดว่าเดี๋ยวพวกนาย ไม่ทันจะห้ามริมุรุก็ถูกจับกรอกเหล้าข้าวหมักซีนิน ที่ถูกรินมาเต็มเปี้ยหมดในรวดเดียว ส่วนฮินาตะมองพวกริมุรุด้วยสายตาเย็นชาแล้วพึมพำว่า ให้มันน้อยๆหน่อยเถอะทว่าปากของเธอปรากฏรอยยิ้มน้อยๆบางทีนั่นอาจจะเป็นภาพหลอนที่ริมุรุเห็นเพราะเมาก็เป็นได้ แต่เขาก็พลางคิดว่าฮินาตะเองถ้ายิ้มก็น่ารักดีนะ แต่เขาเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับที่รู้กันแค่เขา ด้วยเหตุนี้พอถึงวันต่อมาริมุรุก็ปวดหัวสุดๆ แล้วได้คำตอบจากราฟาเอลว่า
คำตอบแน่นอนการฝืนลดทอนประสิทธิภาพของต้านทาน กำลังแสดงผลข้างเคียง
ขอบคุณสำหรับการตบมุกที่ใจเย็นชาครับ ถึงอย่างนั้นเสียงของราฟาเอลฟังดูเหมือนกำลังโกรธยังไงไม่รู้ ไม่หรอก คงคิดไปเองแน่ๆ ไม่มีทางที่ริมุรุจะถูก skill ของตัวเองโกรธหรอก เอาล่ะ เขากลับมาทำตัวขึงขังแล้ว วันนี้การพูดคุยสำคัญมาก ความสัมพันธ์ระหว่างเทมเพสกับจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ลูเบเลียสจะเป็นอย่างไรนั้น จะตัดสินจากการหารือนี้ ณ ห้องประชุมที่เดิม ริมุรุข่มอาการปวดหัวแล้วนั่งบนที่นั่ง พูดตามความจริงจากสถานการณ์ไม่ใช่แค่ศาสนาจักรแห่งทิศประจิม พวกริมุรุยังเป็นอริกับจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ลูเบเลียสด้วย ข้อเท็จจริงคือ ทันตสำนักได้อนุญาตให้เทมเพสไนท์ที่ประจำการอยู่ในอาณาจักรฟามุตออกปฏิบัติการ ตอนนั้นหากพลาดพลั้งขึ้นมาทางริมุรุจะเกิดความเสียหายใหญ่หลวง พอนึกถึงเรื่องนี้แล้ว พวกริมุรุจะรับมือกับพวกเขาแบบอ่อนหัดไม่ได้ แต่กระนั้นอาณาจักรฟามุตที่เป็นผู้วางแผนการจริงๆ ก็ถูกสำเร็จโทษเรียบร้อยแล้ว และเทมเพสไนท์ ที่ให้ความร่วมมือกับพวกเขาก็ไม่รอดชีวิตแม้แต่คนเดียว แม้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าความรับผิดชอบในฐานะการคุ้มครองดูแลทำให้พูดไม่ได้ว่าพวกเขาไม่มีส่วนรู้เห็น แต่ริมุรุยอมรับคำขอโทษจากฮินาตะแล้ว และเกี่ยวด้วยเหตุการณ์ครั้งนั้นริมุรุยังกำจัดคนที่บงการอยู่เบื้องหลังเรียบร้อยแล้วด้วย พวกริมุรุไม่ต้องการจะโจมตีจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ลูเบเลียสเลยแม้แต่น้อย ซึ่งแตกต่างกับกรณีของอาณาจักรฟาร์มุส แค่สร้างความสัมพันธ์แบบเป็นมิตรได้ก็พอแล้ว จึงไม่ค่อยมีความหมายอะไรที่จะเรียกร้องค่าเสียหายจากทางนั้น เรื่องเงิน พวกริมุรุมีมรดกจากเคแมนและเงินชดใช้ค่าเสียหายจากอาณาจักรฟาร์มุสอยู่ แถมการจะรับดินแดนมาปกครองนั้น ในทางภูมิศาสตร์แล้วก็ออกจะห่างไกลเกินไปหน่อย ควบคุมก็ยากถึงจะได้ดินแดนที่แบ่งมาให้ ก็เอาไปทำอะไรไม่ได้ ฝ่ายนั้นรับผิดชอบอยู่แล้ว ถ้าเช่นนั้นแทนที่จะแก้ไขปัญหาด้วยเงินสำหรับริมุรุแล้ว โดยจิตใจต้องร่วมมือกันพยายามสร้างความสัมพันธ์อันดีทั้งสองฝ่ายดีกว่า ริมุรุคิดเช่นนี้ระหว่างรอ จากนั้นพวกลูเมนัสก็เข้ามาในห้อง ผู้ช่วยการประชุมฝั่งเทมเพสคือริมุรุกับชิออนและริกูโดเบนิวารุ แล้วก็เหล่าผู้เฒ่า3คนผู้รับหน้าที่ฝ่ายตุลาการ นิติบัญญัติบริหาร ลูกูลูโด เลกูลูโด และริกูลูโด เวล่าก็มาด้วยแต่เมินไปเถอะ เขาถือมังงะอยู่ในมือ ยังไงซะก็ไม่ได้รับฟังความคิดอยู่แล้ว ส่วนผู้เข้าร่วมการประชุมของฝ่ายจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ลูเบเลียสนั้นก็คือลูมินัส ลูอิ แล้วก็ฮินาตะ ที่เหลือคือระดับหัวหน้าหน่วยอีก5คน พวกเขาแนะนำตัวกันเรียบร้อยแบบง่ายๆ รองหัวหน้าหน่วยเลโอนาร์ดผู้ถูกเรียกขานว่าขุนนางหนุ่มแห่งแสง อาโนตแห่งความว่างเปล่า ที่กล่าวกันว่าเป็นอัศวินสุดแกร่งรองจากฮินาตะ และบังคัดแห่งดินลิทิตแห่งน้ำ ตามมาด้วยฟีดแห่งลม เนื่องจากผู้เข้าร่วมการประชุมมาพร้อมหน้ากันแล้วทั้งสองฝ่ายนั้น หันหน้าเข้าหากัน และการหารือก็ได้เริ่มขึ้น ก่อนอื่นเขาเริ่มจากการปรับความเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย ดังนั้นก่อนการประชุมจึงได้เขียนสถานการณ์ของความเข้าใจต่อสถานการณ์นั้น ออกมาเป็นข้อความแล้วแจกกันดูตอนเริ่มการประชุม จากนั้นก็ค่อยตรวจสอบความเป็นไปในสถานการณ์ของแต่ละฝ่ายโดยมีข้อความนั้นไปด้วย ป่านนี้แล้วจะบ่นอีกฝ่ายไปก็ไม่มีความหมาย จุดประสงค์ของพวกเขาจึงเป็นการยืนยันข้อเท็จจริง แล้วริมุรุก็ออกความคิดเห็นว่าหากมีความเข้าใจที่ไม่ลงรอยกันก็แก้ไขเสียตั้งแต่เนิ่นๆ ดีกว่าฮินาตะเองก็เห็นด้วยกับความคิดนี้ เรื่องที่ทั้งสองฝ่ายชี้แจงนั้นเป็นไปตามคาด จากฝั่งของพวกริมุรุนั้นคงไม่ต้องบอกทุกอย่างเริ่มมาจากการลุกรานของอาณาจักรฟามุสจุดยืนของพวกเขานั้นเสมอต้นเสมอปลายไม่เปลี่ยนแปลง นั่นคือทางเลือกที่เปลี่ยนการรับมือไปตามสถานการณ์ของอีกฝ่ายหนึ่ง ส่วนความเป็นไปของทางศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ฮินาตะแจ้งว่าปัญหานั้น เกิดขึ้นก่อนการเรียกร้องของอาณาจักรฟามุสเสียอีก กล่าวคือการยอมรับตัวตนของประเทศของอสูรนั้นขัดต่อหลักคำสอนของศาสนาลูมินัส เพราะนั่นคือความคิดที่อาจนำพาซึ่งไม่ใช่ความเชื่อมั่นของผู้ศรัทธา หากปล่อยเอาไว้ผู้ศรัทธาก็จะเอาใจออกห่าง จนอาจกลายเป็นเหตุแห่งความเสื่อมสภาพในอำนาจของศาสนาจักรแห่งทิศประจิม ด้วยเหตุนั้นจึงถล่มประเทศของอสูรให้ดับสิ้นไปเสีย ด้วยเหตุนั้นจึงจำเป็นอ้างคุณธรรมเพื่อปราบปรามพวกริมุรุฮินาตะกล่าวเช่นนี้ แล้วฮินาตะก็ชี้แจงว่าในสถานการณ์แบบนั้นก็มีการแจ้งข้อความประสงค์จากอาร์คบิชอปเลฮิม ที่ทำนักอยู่ในอาณาจักรฟามุสนิโคลัสก็เลยอนุญาตตัวฉันเองก็ไม่มีอะไรจะแย้งเหนือสิ่งอื่นใดฉันยังคิดว่าให้อภัยคุณไม่ได้ด้วยล่ะนะ นี่คือคำชี้แจงของฮินาตะ ว่าศาสนาจักรใช้ประโยชน์จากอาณาจักรฟามุสที่ละโมบอยากปกป้องผลประโยชน์ของประเทศตนเอง เพื่อทำลายประเทศของพวกริมุรุในขณะเดียวกันเพื่อล้างแค้นด้วย แล้วริมุรุก็เลยถามเธอไปว่า นั่นหมายถึงเรื่องของคุณชิสุเหรอแล้วฮินาตะเลยตอบกลับมาว่าตามนั้นแหละ พอมาคิดดูตอนนี้ ฉันเองก็ดูเหมือนจะถูกใช้ประโยชน์อยู่เหมือนกัน ถึงจะไม่รู้ว่าผู้ที่เคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลังเป็นใคร แต่จะต้องเกี่ยวพันกับกลุ่มพ่อค้าตะวันออกไม่ผิดแน่ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็เลยพูดว่า พ่อค้างั้นเหรอ ว่าแล้วเชียวที่เคแมนอยู่ ก็มีพ่อค้าเข้าออกอยู่ด้วยกำลังพลของเผ่าออกของพวกเกลโดก็กลายเป็นบริวารของริมุรุแล้ว ตอนนั้นก็ติดอาวุธเหมือนกัน สงสัยอยู่ว่าคงมีสายสัมพันธ์กับประเทศไหนสักแห่ง คนที่ติดต่อด้วยก็คือกลุ่มพ่อค้าขายฝั่งตะวันออกนี่เองริมุรุพยักหน้าเข้าใจ ในสมุดบัญชีที่ริมุรุให้ชูนะตรวจสอบ มีบันทึกการติดต่อซื้อขายสินค้าจำนวนมหาศาลหลงเหลืออยู่ สินค้าเหล่านั้นกว่าครึ่งเป็นของที่ผลิตในจักรวรรดิซึ่งเดิมทีถูกสร้างที่อาณาจักรคนแคระมีการค้าขายระหว่างจักรวรรดิกับอาณาจักรคนแคระอยู่ เรื่องนี้จึงไม่มีจุดที่น่าเคลือบแคลง ปัญหาคือไม่มีชื่อของผู้ที่เป็นคนกลางเหลืออยู่ในสมุดบันทึกเลยแม้แต่นิดเดียว ชุนะได้ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว แต่ก็ไม่สามารถค้นหาตัวตนที่แท้จริงของคู่ค้าได้ ถามคนที่เป็นเชลยก็แล้ว แต่ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ตัวตนที่แท้จริงนั้นแม้แต่ผู้เดียว เจ้ามารเคแมนนั้น มีความระมัดระวังอย่างเหลือหลาย ดูท่าเขาจะกำชับเหล่าลูกน้อง ไม่ให้ทิ้งหลักฐานเหลือไว้สักชิ้นเดียว โดยเฉพาะความสัมพันธ์ของตัวตลกสายกลาง ที่เคยเป็นพรรคพวกของเคแมนริมุรุไม่สามารถหาบันทึกเกี่ยวกับพวกเขาได้เลยสักนิดทว่าเกี่ยวกับเรื่องคู่ค้านั้นพอจะสามารถคาดเดาได้อยู่ของต่างๆ เช่น งานศิลปะมากมายหลายชิ้น รวมถึง magic item หายากที่เหลืออยู่ในปราสาทของเคแมนนั้นเป็นของที่ถูกรวบรวมมาจากสถานที่ต่างๆทั่วโลก และอาวุธยุทธภัณฑ์กว่าครึ่งนั้นถูกส่งมอบมาจากจักรวรรดิเนื่องจากมีเวทมนต์เคลื่อนย้ายไม่ว่าจะซื้อจากไหนก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องการขนส่งสินค้า การที่ถึงอย่างนั้นก็ยังสั่งสินค้าจากจักรวรรดิเป็นหลัก จึงเป็นหลักฐานว่ามีสายสัมพันธ์กับทางนั้นอยู่ ถึงจะเป็นหลักฐานจากรูปการแต่ก็เป็นเบาะแสสำคัญอย่างหนึ่งนอกจากนี้วัตถุดิบอาหารก็ด้วยในฐานที่มั่นของเคแมนมีวัตถุดิบปรุงอาหารถูกเก็บรักษาไว้ปริมาณมากทั้งผลไม้นานาชนิดขนมปังผลิตภัณฑ์ที่หมักจากนมและสินค้าฟุ่มเฟือยและของเหล่านี้ไม่สามารถขนส่งด้วยเวทมนต์เคลื่อนย้ายจึงจำเป็นต้องขนมาเท่านั้นในอาณาจักรหุ่นเชิดจิตตาร์ที่เคยเป็นดินแดนในอาณัติของเคแมนนั้นใช้ท่าทำเกษตรแต่นั่นไม่มีทางที่จะจัดสรรเป็นวัตถุดิบทั้งหมดที่พบในคลังอาหารได้จากการสำรวจของชูนะวัตถุดิบหลากหลายอย่างจะเป็นต้องนำเข้าจากประเทศอื่นเมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะเห็นว่ามีแต่จักรวรรดิฝั่งตะวันออกที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้นเพราะอย่างไรเสียดินแดนของเมลิมก็อยู่แบบผลิตกินกันเองราวกับไม่คิดเรื่องการค้าขายเลยเดิมทีเมลิมกับอดีตจอมมารคาริออนไม่เคยใช้สิ่งที่เรียกว่าเงินในการแลกเปลี่ยนอยู่แล้วนี่นะ ด้วยเหตุนี้ริมุรุจึงสงสัยว่าคนที่ติดต่อกับจอมมารเคแมนคงจะเป็นมนุษย์มาจากจักรวรรดิฝั่งตะวันออก ระหว่างที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้นฮินาตะเลยพูดว่าใช่แล้วฉันได้ยินมาจากพวกเขาว่านายสังหารคุณชิสุแล้วนายก็อยู่ในอาณาจักรอินกาเซียพอดีตอนนั้นฉันเลยเคลื่อนไหวเพื่อไปกำจัดนายไงล่ะ พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นเลยตอบกลับไปว่าก็จริงนะตอนนั้นเป็นจังหวะที่เลวร้ายสุดๆเลยตอนนี้แค่นึกก็น่าโมโห ฮินาตะร่างสั่นทึมเล็กน้อยต่อคำพูดของริมุรุไม่ใช่แค่ฮินาตะเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์อาโนตเองก็ทำตัวหดหู่ต่อมาลูมินัสเลยพูดว่าเลิกข่มขู่ได้แล้วเจ้าคนอ่อนประสบการณ์จิตคุกคามแห่งจอมมารกำลังรั่วออกมาเพราะโทสะอยู่นะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่าโอ้โอ้ไม่ได้การไม่ได้การ ลูมินัสเตือนริมุรุได้รู้สึกตัวว่าเหมือนมีออร่ารั่วไหลออกมานิดหน่อยแฮะ ถึงหมู่นี้เขาจะควบคุมได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วแต่พอโมโหขึ้นมาก็เอามันไม่อยู่ริมุรุลนลานแล้วขออภัยแล้วพูดต่อ เอาเถอะเรื่องที่เจ้าพ่อค้าฝั่งตะวันออกอะไรนั่นมันเป็นคนบงการเบื้องหลังก็คงเป็นความจริงไม่ผิดแน่รู้ชื่อของมันหรือเปล่า พอฮินาตะได้ยินเช่นนั้นเลยพูดว่า เขาเรียกตัวเองว่าดามแต่ยังไงก็คงเป็นชื่อปลอมแล้วนะ ชื่อปลอมเหรอคงอย่างนั้นแหละแต่เรื่องชื่อจะเป็นยังไงก็ช่างที่สำคัญคือเจ้าพ่อค้าฝั่งตะวันออกเป็นคนอยู่เบื้องหลังจอมารเคแมนกับกลุ่มพ่อค้าฝั่งตะวันออกมีความสัมพันธ์ระหว่างกัน แล้วคนที่ไปยั่วยุเออร์มาริสอดีตกษัตริย์ฟามุสก็คงเป็นเจ้าพวกนั้นเหมือนกันไม่ผิดหรอกเรื่องนี้เหมือนกับที่สอบสวนเลฮิมมาเป๊ะริบุรุพยักหน้ารับแล้วพูดสรุปความคิดเห็น ริบุรุพูดว่าจอมารเคแมนชักใยอยู่เบื้องหลังอาณาจักรฟามุสไม่ผิดแน่ถึงความรู้สึกจะบอกว่าการเคลื่อนไหวในทางเดียวกันแต่ไม่มีความร่วมมือกันก็เถอะนะต่อมาเบนิบุรุเลยพูดว่าคนที่เป็นตัวกลางระหว่างสองฝ่ายคือกลุ่มพ่อค้าฝั่งตะวันออกนี่เอง เบนิมารุแสดงความคิดเห็นเข้าใจในสิ่งที่ริบุรุบอกไป มินาตะเองก็พึมพำว่าฉันเองก็ถูกใช้ประโยชน์ในแผนการนั้นอีกด้วยสินะแล้วเธอก็แผ่กลิ่นอายที่น่าอันตรายออกมา ถ้าอย่างนั้นใครล่ะเป็นคนคิดแผนนี้ออกมา พอฮินาตะถามเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่า ถึงจะพิจารณาจากจุดที่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมีพ่อค้าฝั่งตะวันออกมีเอี่ยวด้วย ฉันก็ไม่คิดว่าแค่ส่วนได้ส่วนเสียของความบังเอิญจะตรงกันเฉยๆหรอกนะเคแมนพยายามลืมตาตื่นเป็นจอมมารที่แท้จริง ส่วนอาณาจักรฟามุตพยายามช่วงชิงประเทศนี้ด้วยความทะเยอทะยานด้านดินแดน จากนั้นก็ยังมีท่านผู้นั้นที่ชักใยเจ้าพวกนี้อยู่เบื้องหลังอีก พอริมุรุพูดจบต่อด้วยลูมินัส ท่านผู้นั้นหรือ เจ้าคนที่เคแมนพูดถึงสินะ ริมุรุกับลูมินัสพยักหน้าให้กัน แล้วฮินาตะก็เลยถามว่าเรื่องอะไรเหรอแม้พวกเบนิมารุจะได้รับรู้เหตุการณ์แล้ว แต่พวกฮินาตะเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกริมุรุตระหนักถึงเรื่องนั้นแล้วให้คำอธิบายไปอย่างง่ายๆ แล้วพูดว่าที่จริงแล้วนะ ดูเหมือนว่าจอมมารเคแมนจะเคลื่อนไหวด้วยเจตนาของใครบางคนอยู่นะสิ แล้วก็ต่อด้วยลูเมนัสสำหรับเจ้าละอ่อนเคแมนนับว่าน่าชื่นชมนะ ที่มันไม่ยอมบอกตัวตนที่แท้จริงนั้นจนวาระสุดท้าย พอลูเมนัสพูดจบริมุรุเลยพูดว่าอ๋อหรือว่าตัวตนที่แท้จริงนั้นจะเป็นวันทั้งเจ็ดความคิดนั้นผุดขึ้นมาราวกับสวรรค์ชี้ให้ พอริมุรุพูดออกมาตามเรื่องตามราวแล้วกลับรู้สึกเหมือนว่ามีเรื่องจริงมากกว่าที่คิด พอลูมินัสได้ยินเช่นนั้น เธอเลยพูดว่า ว่าอย่างไรนะ เจ้าจะบอกว่าพวกวันทั้งเจ็ดเคลื่อนไหวตามใจชอบโดยปิดบังข้าอย่างนั้นเหรอลูมินัสมองริมุรุอย่างไม่สบอารมณ์ แม้ลูมินัสจะกวาดล้างพวกเขาด้วยมือตัวเอง แต่การที่พวกเขาซึ่งเคยเป็นบริวารของตนถูกสงสัยคงไม่ใช่เรื่องสนุกริมุรุเข้าใจความรู้สึกนั้นจึงขอโทษเธอ แต่ทว่า ได้มีคนพูดขึ้นมาว่า อย่างนี้นี่เองคงจะปฏิเสธความเป็นไปได้นั้นไม่ได้นะครับ ลู่อีผู้ที่เป็นคนที่ลูมินัสไว้วางใจเห็นพ้องกับความคิดของริมุรุ แล้วลูมินัสเลยพูดว่าลู่อีแม้แต่เจ้าก็เชื่อเรื่องเหลวไหลพรรค์นั้นหรือไง แรงกดดันของลูมินัสย้ายจากริมุรุไปยังลู่อีทว่าลู่อีกลับเอ่ยความเห็นของตนเองอย่างสง่าผ่าเผยโดยไม่หวาดกลัว ท่านลูมินัสโปรดฟังด้วยครับ คนเหล่านั้นปรารถนาความโปรดปราน อายุขัยยืนยาวจากท่านลูมินัสครับ เรื่องนั้นก็น่าจะเพราะอย่างนั้นเช่นกัน ท่านรู้ตัวบ้างหรือไม่ พอได้ยินคำถามของลูอีเธอเลยพูดว่า เรื่องอะไรกัน แล้วลูอีเลยพูดต่อว่าความโปรดปรานหรือก็คือ love energy จุมพิตแห่งรักครับ ครั้งล่าสุดที่ท่านลูมินัสทำพิธีนั้นให้กับพวกเขาเมื่อนานมาแล้วกว่า100 ปีที่แล้ว ทั้งที่ตอนแรกเป็นพิธีที่จัดสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แต่ก็เริ่มทิ้งช่วงยาวขึ้นเรื่อยๆ หรือว่าท่านจะไม่ได้เอะใจเลยหรือ เมื่อลูอีชี้ประเด็นนี้ให้เห็น ลูมินัสก็ทำสีหน้าปั้นยาก ต่อมาเธอเลยพูดว่า อย่างนี้เองสินะ จริงอยู่ที่ว่าเหตุผลที่ข้าไม่แก่ไม่ตาย จึงขี้ลืมบ้าง แต่เจ้าพวกนั้นเดิมทีเป็นมนุษย์ หากข้าไม่ให้พลังชีวิต แม้ไม่ตายก็คงธรรมดาที่จะแก่ชราลงสินะ ถูกต้องตามนั้นครับ ดังนั้นกลุ่มคนเหล่านั้นจึงพยายามอย่างเอาเป็นเอาตาย เพื่อไม่ให้ท่านลูมินัสมีคนโปรดปรานมากกว่านี้อย่างไรล่ะครับ ลูอีอธิบายต่ออย่างสงบ ดูท่าวันทั้งเจ็ดจะเป็นมนุษย์ที่ลูเมนัสโปรดปรานเป็นพิเศษสินะ หากเป็นมนุษย์ก็ย่อมมีอายุขัยเป็นธรรมดา เหมือนว่ามันจะเป็นพิธีที่เรียกกันว่า Love Energy ที่ลูมินัสประกอบขึ้นเพื่อลบล้างมัน ต่อมาลูอีเลยอธิบายต่อว่า ด้วยเหตุนี้ คนเหล่านั้นจึงพยายามทำให้ท่านลูมินัสพึงพอใจอีกครั้งกระมัง จะจับมือกับกลุ่มพ่อค้าฝั่งตะวันออก ชักใยจอมมารเคแมนอย่างลับๆ ก็หาใช่เรื่องประหลาดใจไม่ คนเหล่านั้น โดยเฉพาะหากเป็นปรมาจารย์แห่งวันอาทิตย์แกน คงจะไม่รอให้สายเกินไปเช่นเคแมนครับ ลุยกล่าวแล้วจบการอธิบาย มันเป็นเรื่องที่ริมุรุพูดขึ้นมาพอนึกขึ้นได้ แต่กลับดูเหมือนสมเหตุสมผล แม้แต่ตัวเองก็ยังตกใจ น่ากลัวความเฉลียวฉลาดที่เหมือนจะเอ่อล้นออกมา เขาคิดว่าตัวเองช่างน่ากลัวจริงๆ ระหว่างที่ริมุรุกำลังชื่นชมตัวเองอยู่นั้น รู้สึกเหมือนว่าราฟาเอลจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ริมุรุก็คิดว่าตัวเองคงจะคิดไปเองแน่ๆ ไม่แน่ว่าอาจจะอิจฉาพรสวรรค์ของตัวเองก็ได้ เพราะว่าริมุรุไม่ได้ถามคำถามราฟาเอลคงคิดว่าโดนแย่งหน้าที่ไปกระมัง ต่อมาฮินาตะเลยพูดว่า หรือว่าวันทั้งเจ็ดคิดว่าฉันเป็นตัวเกะกะด้วยเหตุผลนั่นกันนะ ฮินาตะฟังแล้วทำหน้าเอื่อมละอา นั่นสินะพวกเขาคงตั้งใจจะทำให้เคแมนลืมตาตื่นแล้วสู้กับเธอกระมัง ข้าคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาจะไม่เลือกวิธีการ ริมุรุที่ฟังทั้งสองคนพูดแล้วก็คิดในใจว่า จะบอกว่าไม่ใช่ก็พูดได้ไม่เต็มปากนะเนี่ย ใช้ให้เคแมนโค่นฮินาตะ หลังจากนั้นก็กำจัดเคแมน หรือไม่ก็ชักใยในฐานะหุ่นเชิดงั้นเหรอ ถึงจะยังไม่เป็นที่กระจ่าง ว่าตั้งใจทำอะไร แต่ความจงรักภักดีของเคแมนคือของจริง หากโค่นฮินาตะได้ วันทั้งเจ็ดก็จะทำอะไรดั่งใจนึก ให้อาณาจักรฟามุสทำลายพวกริมุรุ แล้วทำให้หลักคำสอนของศาสนาลูเมนัสเป็นรากฐานอันมั่นคง แน่นอนว่าผลประโยชน์ที่ได้รับจะถูกแบ่งสรรปันส่วนกันอย่างดี เพราะว่าประเทศใหญ่ๆจะเคลื่อนไหวกัน พวกพ่อค้าฝั่งตะวันออก ถึงได้ขายอาวุธสินค้ายุทธภัณฑ์และเสบียงด้วยราคาสูงกันว่าเล่นเลยสินะ ดังนั้นพวกตนจะได้รับความโปรดปรานจากลูมินัสกลับมา ถึงการกล่าวหาจะไม่ใช่เรื่องดี แต่เรื่องนี้มีค่าพอให้ใคร่ครวญในฐานะมีความเป็นไปได้หนึ่ง ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า